เรื่องพี่ไปไหนหนูไปด้วยเรื่องมีอยู่ว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนเราอายุได้ 13-14 ปีสมัยนั้น ราเรียนที่กรุงเทพค่ะทุกวันศุกร์เราจะต้องเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปโรงเรียนด้วยเพราะหลังเลิกเรียนเราจะนั่งรถจากกรุงเทพไปบ้านย่าที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นแบบนี้ทุกอาทิตย์วันนั้นเราไปถึงสุพรรณบุรีประมาณ 4-5 โมงเย็นตามภาษาเด็กซนพอไปถึงก็โยนกระเป๋าแล้วคว้าจักรยานปั่นไปเล่นน้ำที่คลองชลประทานกับพวกเพื่อนๆพอโพลเพลเราก็ขี่จักรยานกลับบ้านระหว่างทางตรงคอสะพานข้ามคลองชลประทานเราขี่ลงหลุมทำให้โซ่จักรยานหลุดบรรยากาศตอนนั้นเริ่มมืดแล้วเราก็ก้มๆเงยๆพยายามใส่โซ่จักรยานเข้าที่แต่วันนั้นไม่รู้ทำไมมันใส่ยากจังเราลองมองไปรอบตัวก็ไม่มีคนเดินหรือขี่รถผ่านมาเลย คอ ดิดในใจทำไงดีวะแล้วก็ก้มหน้าก้มตาใส่โซ่รถจักรยานต่อไปทีนี้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัดผมหน้าม้าผิวขาวเดินมาจากไหนไม่รู้มานั่งใกล้ๆและถามเราว่าพี่รถเป็นอะไรคะ เสียงนั้นทำเอาเราตกใจมากเพราะเมื่อกี้ก็มองไปรอบๆแล้วคือมันมืดไปหมดไม่มีบ้านคนมีแต่ป่ายูคาลิปตัสแล้วน้องเขาเข้ามานั่งตอนไหน น้องคนนั้นขยับเข้ามานั่งใกล้ๆเราอีกตรงล้อหลังของรถจักรยานก้มหน้ามองโซ่ในมืดเราจนเราใส่โซ่ได้สำเร็จเราก็ลุกขึ้นยืนแล้วบอกกับน้องคนนั้นว่าพี่กลับบ้านแล้วนะแล้วว่าบ้านน้องอยู่ไหนล่ะทำไมมาเดินคนเดียวมันมืดแล้วน้องคนนั้นชี้มือไปที่คลองชลประทานเราเลยคิดว่าบ้านน้องเขาคงอยู่ฝั่งโน พ้นละมั้งแต่มองไปก็ไม่เห็นมีไฟนะแล้วน้องก็ถามเราว่าพี่หนูขอไปเที่ยวบ้านพี่ได้ไหม หนูขอไปอยู่ด้วยนะเราก็ตอบไปว่าไปไม่ได้บ้านพี่อยู่กรุงเทพมันไกลนี่พี่มาเที่ยวบ้านย่าเดี๋ยววันอาทิตย์พี่ก็กลับแล้วแต่น้องผู้หญิงคนนั้นก็ยังบอกว่านั่นแหละพี่ไปไหนหนูก็ไปกับพี่นะเราก็บอกว่าไม่ได้ย่าของพี่ดุมากเขาไม่ให้ใครเข้าบ้านเอาเป็นว่าไว้อาทิตย์หน้าค่อยมาเล่นเนาะ มัมกับพวกพี่นะไปละแล้วเราก็ตัดบทขี่จักรยานออกมาเลย แต่ไปได้นิดเดียวเราก็หันไปจะมองหน้าน้องเขาอีกทีแต่ว่าน้องเขาหายไปแล้วเราพยายามมองไปรอบๆว่าน้องเขาเดินไปทางไหน แต่มองหายังไงก็ไม่เจอพอเราขี่จักรยานไปถึงบ้านก็เล่าเรื่องเด็กผู้หญิงคนนั้นให้ย่าเราให้ฟังแต่ย่าเรากลับเงียบ ไอ มาถามอะไรต่อสักคำแค่พยักหน้ารับเท่านั้นจนตอนเช้าย่ามาปลุกเราไปใส่บาตรที่หน้าบ้านซึ่งปกติย่าเราจะไม่เคยเรียกจะปล่อยให้นอนไปถึงเราจะแปลกใจแต่ก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวรอพระมาบิณฑบาตจนมาถึงตอนเที่ยงของวันอาทิตย์ที่เราจะต้องขึ้นรถกลับไปกรุงเทพเราหิ้วกระเป๋าเดินไปท่ารถทัวร์ที่ตลาด สื่อ งอระยะทางไกลพอสมควรสมัยนั้นไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ต้องเดินเอากระเป๋าบังแดดไปเองเราเดินมาจนถึงสะพานข้ามคลองชลประทานมองไปเห็นคน 4-5 คนและพระสงฆ์หนึ่งรูปกำลังจัดเตรียมกับข้าวขนมข้าวหวานใส่กระทงจุดธูปปักแล้วเราก็ต้องตกใจเมื่อไปเห็นรูปภาพใส่กรอบที่วางอยู่ข้างๆเราตาไม่ฝาดแน่นอนมันเป็นรูปขอ องค์เด็กผู้หญิงคนเมื่อวานที่มาขอตามเราไปเที่ยวบ้านแล้วในหัวเราก็นึกถึงเสียงน้องที่บอกว่าพี่ไปไหนหนูไปด้วยนะ เท่านั้นล่ะเราหยุดเดินแล้วตรงเข้าไปถามคนเหล่านั้นว่าทำอะไรกันอยู่คะ พวกเขาหันมาแล้วบอกเราว่าเมื่อวันก่อนลูกสาวของเขามาเล่นน้ำที่คลองนี้แล้วจมน้ำตายศพไหลตามน้ำมาแล้วมาติดอยู่ตรงนี้เลยต้องมาทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้านพอเราได้ยินเท่านั้นล่ะ เรายกมือไหว้ทันที แล้วรีบเดินต่อไปที่ท่ารถทัวร์อย่างไวตอนนั่งรถก็คิดมาตลอดทางว่าน้องคนนั้นที่เราคุยด้วย ไม่ใช่คนพร้อมกับด่าตัวเองในใจอีบ้ามึงคุยกับผีเหรอเนี่ยแล้วก็คิดอีกว่าถ้าตอนนั้นเราตกลงให้น้องเขามาเที่ยวที่บ้านย่าด้วยจะเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเวลาไปบ้านย่าที่สุพรรณบุรีเวลาโพล้เพล้เราจะไม่กล้าออกไปเล่นไกลบ้านอีกเลยค่ะเรื่องเล่าหลอนๆประสบการณ์เจอเรื่องผีเล่าเรื่องเล่าหลอนเล่าเรื่องลี้ลับเรื่องเล่าผีเรื่องผีก่อนนอนเรื่องสยองขวัญหลอนไดอารี่เล่าเรื่องผีผีเรื่องผีเรื่องเล่า ผีจากประสบการณ์ตรงเพื่อนเล่าผี